ดีข้าว
อย่ากินนะ
เนี่ย
อ้าอ้าปีศาจปีศาจ
คืนร่างเจ้ามาซะดีๆห้าร้อยปีก่อนข้าละวาดอยู่บนสวรรค์น่ะเจ้าอยู่ไหน
โอ้โหเจ้าผม
เออ
บอกมา
หงอคง
เออไต้สือช่วยกันด้วยข้าไม่ใช่ปีศาจนะ
อย่าเสียมารยาทนะ
เฮ้ยศิษย์พี่ใหญ่เราเราก็ได้เห็นอยู่แล้วนางเป็นมนุษย์ผู้มีใจบุญนะไม่ใช่ปีศาจ
หงอคง
ศิษย์พี่ใหญ่นางให้ผลไม้พวกเรานางเป็นคนดีจริงๆ
อืม
อาจารย์ท่านมองไม่เห็นรูปโฉมของเขาหรอก เขาคือปีศาจกระดูกขาว
ฮะ
นี่ศิษย์พี่ใหญ่อย่านึกว่าจะมีตาทิพย์คนเดียวนะข้าก็มีตาหมูกทิพย์นะอย่างน้อยก็เป็นจอมพลเทียนผงมาก่อนนะข้าดมซ้ายดมขวานางไม่ใช่ปีศาจแม้แต่น้อยนิด
หงอคงสีกานั้นมีจิตใจประเสริฐเขานำผลไม้มาใส่บาตรเจ้าอย่าได้เสียมารยาทเชียวนะ
พูดไปก็ไม่เข้าใจฆ่ามันให้ตายก่อนแล้วค่อยว่ากันเฮ้ย
เจ้ากล้าตีแม้แต่อาจารย์เจ้าเหรอ รีบขอโทษแม่นางคนนี้ซะเดี๋ยวนี้นะ
ขอโทษเลยใจข้าขอโทษนางปีศาจเนี่ยนะ
ดีๆสิพี่ใหญ่ใจเย็นๆสิอาจารย์สั่งเจ้าต้องทำตามอาจารย์สั่งถึงนางเป็นปีศาจแต่ก็เป็นปีศาจที่ดีนะมีจิตอยากจะทำบุญตักบาตรนางสู้สาผลไม้มาให้เรานะจ้ะ
หุบปากนะ
โอ้ นี่ศิษย์พี่ใหญ่สีกาเราเป็นคนดีนายจะไปปีศาจได้ยังไง
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่ว่านางจะเป็นหรือไม่ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายนางหรอกนะ สีกาวางใจเถอะนะมีอาตมาอยู่เขาไม่ทำร้ายเจ้าแน่
อาจารย์ ท่านเห็นนางสาวสวยเหมือนช้างเผือก เลยไม่ให้ข้าทำร้ายเขา ถ้าหากว่า ท่านสนใจนะเขาบอกสิสิจะตัดไม้มาสร้างกระท่อมให้หลังหนึ่งผ่าฟืนเก็บไว้จำนวนหนึ่งถางป่าให้เพื่อทำไร่อยู่กินกับเขาเลยเราเดินทางไปชมพูทวีปแล้ว
เนี่ยประชดประชัน
ดีไหมล่ะฮะอาจารย์ เอาป่ะ
หงอคง เจ้ากล้าเสียมารยาทกับอาจารย์เจ้าอย่างนั้นเหรอ นี่
จะได้หมดเลย
เจ้า
อาจารย์อย่าโกรธเลยศิษย์พี่ใหญ่ไม่ตั้งใจหรอกอาจารย์อาจารย์
อาจารย์อาจารย์มาตรงนี้ดีกว่าครับอาจารย์
มาทางนี้ก่อน
อาจารย์ไม่ต้องเสียใจ
เออ
ตายตายไม่นางไม่นางไม่นาง
โทษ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 เออ
ไม่นาง
ศิษย์พี่ใหญ่ท่านฆ่าคนตายซะแล้วอ่ะเออ
เออ ตายตายแล้ว
ข้าไม่ได้ฆ่าคนข้าฆ่านางปีศาจกระดูกขาว อาจารย์ เขาไม่ได้โกหกนะ นางเป็นปีศาจ
เออ อาจารย์ดูสิ
อาจารย์อาจารย์จะไปเชื่อเขานะครับเขามีวิชาอาคมอยู่แล้วอ่ะเขาตบตาอาจารย์อ่ะ
เออ
พูดอะไรอ่ะ
เนื้อข้างนอกอ่ะจะฆ่าคนตายชัดๆจะกลบเกลื่อนความผิดเหรอแล้วชาอาคมเพื่อตบตาอาจารย์ใช่ป่ะ เอออย่านะอาจารย์ช่วยด้วย
อย่า
สี่สี่
อาจารย์อย่าท่องคาถาเลยศิษย์พี่ใหญ่เจ็บปวดมากพอแล้ว อาจารย์ให้อภัยศิษย์พี่ใหญ่ได้ไหม อาจารย์ อาจารย์
ต้องต้องต้องมาเลย
ศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่ใหญ่เป็นไงบ้าง
ทางไปเพื่อแสวงยังชมพูทวีปเพื่อปลดปล่อยทุกข์ให้กับปวงประชานะ แต่เจ้ากลับมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแบบนี้ซ้ำยังไม่สำนึกในบาปกรรมที่เจ้าก่อขึ้นมา หากว่าเจ้ายังดื้อรั้นอยู่อย่างนี้แล้วก็เจ้าก็ไม่สมควรมาเป็นศิษย์ของข้า
ท่านก็ไม่สมควรเป็นอาจารย์ของข้าเช่นเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ยเถียง
หงอคง เจ้าไปซะ จะไม่ให้ข้าเห็นหน้าเจ้าอีกนะ
ข้าไม่ไปหรอกถ้าจะไปก็ไปเองสิ
ศิษย์พี่ใหญ่ครับ
โอ้นั่นน่ะหนอแน่กำแหงอาจารย์เจ้าตัวนี้เหมือนกับวัวใต้โคลนตมเลยนะเราเดินทางเราเองจะดีกว่านะไม่ต้องง้อเขา
ดี ดีมาก มาดิ เอาศพสีกาคนนี้ไปด้วยนะ
ศิษย์พี่ใหญ่
ไปดิ อาจารย์ อาจารย์ ศิษย์เคยกระทำผิดบนสวรรค์ถูกลงโทษมาห้าร้อยปี อาจารย์ผ่านมาช่วยเหลือข้าออกมาได้ ถือเป็นพระคุณ ข้ายังไม่ทันได้ทดแทน
อาจารย์ศิษย์พี่ใหญ่สำนึกผิดแล้วยกโทษให้เขาเถอะครับ
อาจารย์ ข้าจะไม่ฆ่าคนอีกแล้วครับ
หากเจ้ายังเที่ยวสร้างบาป ฆ่าคนบริสุทธิ์อีก ข้าจะต้องคาถาปราบเจ้าสามร้อยจบเลยทีเดียว
ได้ หากข้าฆ่าคนบริสุทธิ์อีกอย่าว่าแต่สามร้อยจบเลยหมื่นจบก็ได้ครับ สู้ๆ ที่แท้มารกระดูกขาวบาดเจ็บสาหัสไม่เบาเลย
ท่านพี่ โอ้ ท่านพี่
สู้ๆ ข้าไม่เคยเห็นเจ้าสาหัสเช่นนี้มาก่อนเลย เจ้าสู้เขาไม่ได้ เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาหรอก อย่าไปลนหาที่อีกเลย
เนื้อพระถังซัมจั๋ง จะทำให้ข้าสาวสวยตลอดกาล โอ้ ท่านพี่ ข้าจะเป็นผู้หญิงที่เป็นมนุษย์จริงๆกับเขา ข้าอยากมีลูกกับท่าน
มารก็คือมาร ทำเช่นนั้นมีประโยชน์อะไรอ่ะอย่าได้สร้างบาปกรรมเลย อย่าสร้างบาปกรรมเลย
ถูกต้อง ข้าเป็นมาร เจ้าเป็นคน สวรรค์ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะสวรรค์ลำเอียง มนุษย์ทำความผิด สวรรค์ท่านอภัย มารทำความผิด กลับไม่ยอมอภัย ข้าไม่ยอมแพ้สวรรค์เด็ดขาด บอกสิข้าจะยอมแพ้เขาได้ยังไง ข้าต้องการเป็นมนุษย์เหมือนคนอื่นข้าต้องการเป็นมนุษย์บอกสิข้าต้องการเป็นมนุษย์
สีกา เจ้าต้องมาตายเพราะสิทธิ์ข้าใจร้อน แต่ทุกอย่างเป็นวัฏจักร ขอให้เจ้าอโหสิกรรมไปเถอะไปเกิดที่ดีกว่านี้อามิตรพุทธ
อามิตรพุทธ
หงอคง เมื่อเจ้ารับปากข้าแล้วเจ้าจะต้องทำได้นะ เราออกเดินทางกันได้เลย
อาจารย์ ข้าจะไปเอาม้ามาก่อนนะ
ไม่ต้องหรอกนะเราเดินไปกันดีกว่า
ไปเราไปกันเลยครับไปเลยไปเลย เห็นได้อะไรนะกินมาจากไหนเนี่ย
จริงด้วย
ฮะจานตัวนั้นดิ
โอ้ดูนั่นสิอาจารย์โอ้ดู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 พระลงมาดูนี่เองทำไมถึงเกิดไฟไหม้ โชคดีที่เราเดินเร็วขืนช้าพี่รองมีหวังกลายเป็นหมูย่างไปแล้ว
เอ๊ะทำไมอยู่เกิดไฟไหม้ขึ้นมาได้นะ
ดูอะไรแล้วไปนะ
ฮะไปกันเถอะอาจารย์ ไม่ดี อ้า ข้ารู้แล้วพี่ใหญ่นี่ใจร้ายจริงๆเลย
พูดอะไรหมูตอน
แหมจะทำเดินหน้าตาเฉยได้ยังไงนะ ฮะ อาจารย์ครับ สิพี่ใหญ่เผาหลุมศพแม่นางคนนั้นแน่เลยเชื่อข้าสิ เผา
เจ้าหมูตอนมันใส่ความข้าอยู่เรื่อยเลย
มาปะ
หงอคง
ฮะ
เจ้าน่าจริงๆอ่ะ
แล้วเจ้าทำจริงหรือเปล่าล่ะ
เขาเปล่าเขาจะทำไปทำไมล่ะอาจารย์ฮะ คืออาจารย์คือว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวนะไฟป่าเกิดขึ้นได้เสมอแหละ อีกอย่างหนึ่งหากเขาเป็นปีศาจจริงสวรรค์ก็ต้องลงโทษเขาอยู่ดีแหละนะ
ถ้าฉะนั้นเจ้าฟังให้ดีนะหากว่าเจ้าทำอย่างนี้แล้วก็ข้าจะไม่ให้อภัยเจ้าแล้วหรอก
ข้าจะไม่อภัยเจ้าแน่นอนเลยจานคอยด้วย
ซุนหงอคงเจ้าลิงตาทิพย์ ข้ามีฤทธิ์แค่ไหนก็ไม่รอดสายตามัน ข้าจะต้องเล่นงานมันให้ได้ และจะต้องจับพระถังซัมจั๋งมากินให้ได้